สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อยากเป็นเพื่อนกับแฟนเก่า กัน นภัทรเปิดใจถึงความรัก เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง มานานกว่า 10 ปีแล้วสำหรับกัน นภัทรอินใจเอื้อ หรือกันเดอะสตาร์ที่ล่าสุด 13 มกราคม หนุ่มกันได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการซานิเบาได้เบา ฟู EP 23 กัน นภัทรเผยตอนนี้ Move On มีคนคุยแล้ว เปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่ผ่านมา และพูดถึงประเด็นที่เกิดขึ้นด้วย ครองโสดมาสักพัก แต่ก็มีคนคุยอยู่สำหรับนักร้องพระเอกมาดเข้ม กัน นภัทรโดยที่ผ่านมานับได้ว่า เขานั้นเจอประเด็นพูดถึงเข้ามาเยอะมาก แม้กระทั่งช่วงที่เลิกกับอดีตแฟน มารีเบนเนอร์ ก็มีประเด็นตามมาติดๆ ซึ่งล่าสุดกันได้ออกมาเปิดใจในรายการซานิเบาได้เบา โดยมีบางช่วงบางตอนกันได้พูดว่า ช่วงที่เลิกมันไม่ได้แค่เลิกไง มันไม่ใช่เลิกแล้ว แค่เลิกเราสองคนอะ มันเลิกแล้ว แบบโลกรู้อะ คนที่เจอหนักมากๆคือเรา โอ้โห คอมเมนต์เป็นพันๆ คอมเมนต์ว่าเราขนาดนี้เลยเหรอ มารีรีบหนีไป มารีทั้งที่ตอนเราคบกันอะ คือแบบทุกคนก็แบบโอ้โหน่ารัก เหมาะสมกันมากๆ แต่พอวันหนึ่งเราเลิกคุยกันปุ๊บ เฮ้ยทำไมมันเป็นขนาดนี้ ทำไมเราแยกขนาดนั้น เราพูดอะไรไม่ได้อะครับ ถามว่าอยากเป็นเพื่อนกับเขาไหม ผมอะอยากเป็นมาก ผมอยากเป็นเพื่อนกับเขามาก หนุ่มกันยอมรับตรงๆว่าอยากเป็นเพื่อนกับมารีมาก อยากไปออกรายการเขาบ้าง แต่ก็ไม่กล้า รู้ว่ามารีไม่ชอบ สำหรับเรื่องความรักตอนนี้มีคนคุยแล้ว ดูกันไปก่อน ถ้ามั่นใจแล้วจะค่อยเปิด ถ้าไม่ใช่เดี๋ยวโดนว่าอีก ใช้ชีวิตปกติทั่วไป เห็นก็เห็นไปศึกษากันไปเรื่อยๆ พ่อแม่ไม่ได้เร่งให้แต่งงาน แต่แฟนคลับมีแอบแซวว่ามีหลานได้แล้ว แฟนคลับน้องๆ ก็อยากให้พี่กันไม่เหงา มีแฟนได้แล้ว พ่อแม่รักแฟนบุตรทุกคน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ